สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ เอาเดี๋ยวพามาเบิ่งคูโบต้าครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ครับ ลงมาจากไหนบุล่ะนี่ <laughs> เดี๋ยวมาดึงกันครับว่าสิขึ้นบ่ ก็ติดเลิกพอสมควรครับ ลงหนึ่งสี่ล้อเพราะมันเป็นสระครับ เดี๋ยวลุ้นไปนำกันครับ ว่าจะขึ้นบ่ ล่มจักหน่อยนะครับ <laughs> โอ้ บ่ตีงเลย เราหาใหม่หาหยังมาห้องจักหน่อยก็ดีเนาะ มันบืนจนล่มครับ บ่รู้ว่าลงมาจากไหนเนาะแนวนี้สงสัยเอามาลงเอาสตอรี่คือ <laughs> อ่ะบ่ขึ้นเลยครับ ตอนแรกผมก็ว่าจะเอาจอห์นเดียร์มาดึงแหละแต่ว่าอั่นผมค่าเฮ็ดแนวลากอยู่ <laughs> เอาเอาไม้มาห้องก่อน ห้องล้อล้อหน้าขึ้น ห้องมันสูงๆนะไม่ไม่ปีกม่วนนะ โอ้ <laughs> ขึ้นบ่เนาะบ่ขึ้นก็บ่ขึ้นก็ปะไว้เนี่ยล่ะ มันแห้งยังมาเอา มันบ่แห้งหลาย <laughs> จอนเดียจอนเดียเอาไปเฮ็ดแนวลากอยู่ แนวลาก แนวลากกับอันนั่น
สงสัยน่าจะได้ลงสตอรี่
เอาเดี๋ยวลองห้องใหม่เบิ่งครับ เอาเดี๋ยวลองเบิ่งใหม่ครับ เดี๋ยวลองเบิ่งใหม่ โอ้ยว่ารถห่างเนาะ <laughs> เสียงนี่ว่ารถห่าง <laughs> เดินหอบ มาจากไหนบุล่ะนี่ ดึงก็บ่เป็นตาขึ้นเนาะครับ มันลงเลิกหลาย เดินหน้าก็ดู หักล้อมันจังซั่นหักล้อพุ่น มองมองยืนแข็งครับ แต่ว่ามันรถมันจมแห้งมันเลิกแห้ง น้องสาคือว่าล่ะครับ ลงมาจากไหนบุล่ะ นี่ เดี๋ยวรอมือกันครับคันบ่บ่ขึ้นก็เดี๋ยวไปเอาจอห์นเดียร์มาดึง เพราะว่า <laughs> พอดีเอาไปเห็นแนวหลากมันอยู่นะครับ บ่บ่น่าจะขึ้นครับเบิ่งล่ะ นอกจากถอดหาง นะ จำแห้งแล้วคุณพี่ตุ่ม เอาครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เดี๋ยวไปเอา ไอ้จอห์นเดียร์มาดึง นะครับ เดี๋ยวเบิ่งน้ำกันครับว่าจะขึ้นบ่ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ